เมื่อก่อนอะอยู่นอกสายตา แต่วันนี้ขออยู่ในสายตาบ้างนะ และที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะคะ มันก็คือคืออะไรคะกัน
มันก็คือเทคโนโลยี วี อาร์ นั่นเองครับ ที่เราอาจจะเห็นการเปิดขายแว่น วี อาร์ เนี่ยต่างๆ มากมายเลยนะแต่หลายคนเนี่ยจะไม่รู้นะครับว่ามันถ่ายยังไงใช้อุปกรณ์อะไรนะครับผมวันนี้มันก็เป็นงานที่
อืม
Canon นำอุปกรณ์มาให้นะ ก็คือเป็นเลนส์เป็นกล้อง อาร์ ห้า ซี กับเลนส์ อาร์ เอฟ ห้าจุดสอง มิลนะที่เป็นเลนส์ fisheye คู่
อืม
ทำให้เราถ่ายคอนเทนต์ วี อาร์ ได้ง่ายมากนะ ก็อย่างที่เราเห็นกันไปในคลิปเลยนะว่ามันสามารถใช้
อืม
solution เล็กแค่นี้ ถ่ายน้องจูนออกมาเป็น วี อาร์ เหมือนเราได้อยู่ต่อหน้าน้องจูนกันเลย
ก็ถ้าสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถซื้อได้ที่ร้าน ZOOMCAMERA ทุกสาขา